ของหลานมาแล้ว ใช่เอาไว้ให้ หลาน ชิงช่อง แล้วก็ทำความสะอาดตัวเองนะครับ เราว่าทรายอันนี้ดีกว่าทรายเล็กๆเพราะว่ามันไม่เข้าตาน้อง บัดดี้ ที่รองกองน้องจ้า สีสวยๆหมดก็เลยต้องซื้อสีนี้มาเนาะเราชอบใช้เคที่มากกว่า Care Fresh นะ เราว่ามัน มันกระจายตัวมันกระจายกระจายอะ แต่ก็แพงเนาะแต่ก็ดีกว่าทิชชู่ แล้วก็อาหาร อันนี้เป็นสูตรผลไม้นะคะเราจะซื้อมาหลายสูตรมาผสมให้น้องอยู่ มันมีทั้งผลไม้แล้วก็ธัญพืชนะ แล้วก็มีร้านเนี้ยเฮลิบัดดี้เขาจะแถม พวกนมอัดเม็ดไว้ให้สัตว์กินเป็นนมแพะอัดเม็ดสัตว์กินได้นะคะ จริงๆคนก็กินได้นะแอบกินด้วย เอ๊ลูกโอ้ยหนูสร้างรังเหรอลูก อ๋อ อุ้ยตกใจเลยอยู่ๆก็ตกใจเองลูกหืม ว่าไงลูก อ๋อสร้างรัง อืมจะให้กล่อง กล่องพัสดุ <laughs> มาเป็นรังไปก่อน ตอนนี้อะไรอะไรก็ไม่ลงตัวแต่ถึงลงตัวแล้วเราก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่า
หนูยังไม่ชิน
น้องเพิ่งมา นี่คือพยายาม จะขนทิชชู่ ทั้งหลายทั้งแหล่ใส่กระพุ้งแก้ม แล้วเข้าไปสร้างอยู่ข้างในเต็มไปหมดขนอาหารเข้าไปด้วย คือกะจะไม่ออกมาอีกแล้วคือสร้างอะไรจากหนูนี่นี่โผล่หน้ามาเฮ้ นี่ยังรู้งานนะเนี่ยเราอ่ะโอ้โหบ้ากล้องเหมือนกันเนี่ยเราอ่ะฮะเออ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 อย่ากัดสายแม่นะลูก เออ อ่าว่าไงลูกอืม ทำหน้าทำตาประหลาดประหลาดนะเรานะเออว่าไงลูกโอ้ รู้งานนะเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนที่ใส่ทรายใหม่ให้ใหญ่ขึ้นนะเพราะน้องตัวใหญ่มาก ส่วนอันเนี้ยถ้าเกิดน้องตัวใหญ่กว่านี้พังแน่นอน อาหารก็เปลี่ยนใหม่เลยเพราะอันนั้นเป็นของเก่า ของหนูแฮมสเตอร์รุ่นเก่าตอนนี้ก็เปลี่ยนให้น้องน้องก็ยัดใส่พุงแก้มแล้วก็เข้ารัง ไปเรียบร้อย
ไม่ออกมาอีกแล้ว
ค่ะ ขนเข้ารังเขย่าเขย่ากล่องเขย่าบ้านเนี่ยมีแต่เสียงอาหาร อืม กินน้ำ นานๆจะออกมาจาก ที่หลบภัย ซึ่งเต็มไปด้วยทิชชู่ อืม อ่ะ กินน้ำนานมาก
ตาจะหลับแล้ว
อืม
ตาปิด
ตอนนี้ตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนก็ไม่อยากจะออกเหมือนกัน อาหาร ขนไปหมดแล้วเนี่ย ส่วนซ้ายก็โห
กระจายหมด
กระจายหมด สภาพแบบ อืม ไม่กลัวกล้องใช่ไหมลูก จีน่า
ชิน ชินมือชินกล้อง
โอ้โห กินน้ำนานมาก
ร้านเขากล้องถ่ายรูปบ่อย
เออ
เก็บกล้องบ่อย
แบบปกติ
หลับ
โอ้ จะหลับ จะหลับคาไม่ได้นะ ฮะ อืม ช่วงนี้น้ำประปาเค็ม เลยต้องใช้น้ำกรอง
จะหลับแล้ว หลับ
คือจะหลับคาที่ดูดน้ำ
เนี่ยกินน้ำนานอย่างเงี้ยตลอดแหละ
โอ
กินแบบไม่เสร็จไม่สิ้นอะ
้ อ้า
กินเป็นนาทีอ่ะ
อ้า
อืม
โถลูก
ทุกทีก็กินนานอย่างเงี้ย
อ๋อ เสร็จยังลูก
ยังเป็นนาทีอ่ะคราวที่แล้วฉันก็แบบ
อ้า
ไม่เสร็จเลย ไม่เสร็จอีกแล้ว
โอ้ โอ้ลืมตาจะไม่ไหวแล้วอู้อู้ อู้โดนโดนจ้องกล้องที่อู้อู้
ตอนแรกก็นึกว่าน้ำ
ดูลิ้นหน่อย
ตอนแรกก็นึกว่าน้ำไม่ไหลหรือเปล่าทำไมกินไม่เสร็จสักทีแต่ฟองอากาศมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ นี่กินจะสองนาทีแล้วนะลูก
อืมไหนกินอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่ะ
คราวที่แล้วก็อย่างเงี้ยกินไม่เสร็จไม่สิ้น
ดู ดูหน้าชัดๆเนาะ สองนาที จะสองนาทีแล้วลูก อืม อืม อืม
เนี่ยนะฟองอากาศก็ขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ถึงอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออ หาทางเข้ากรง อืม อืม ทิชชู่ตัวเองทั้งนั้น อืม อืม งง งงอะไรลูก ดูง่วงง่วงงงงง
เดินเซด้วย
เออ นี่ นี่ทางเข้ารูบ้านเราหรือเปล่านะ เอ๊ะ หรือทิชชู่มันน้อยเกินไป
อ้าว อ้าว
สงสัยทิชชู่มันน้อยเกินไปเราต้องเอาเข้าไปอีกเนาะ
ยัด ชู
เออ
เข้าปาก
เดี๋ยวมนุษย์จะเห็นเรา อืม แล้วก็เข้าไปในร
อืมบ๊ายบายู
อ้าว
กินข้าวไหมมี่
ในนั้นมีอะไรลูก
กิน นะ
ฮะ
นางโมไหมมี่
โหตัวก็ดำ กล้องก็ นี่ไหนดูหน้าดิ โอ้ ตัวก็ดำ กูขุดแล้วต้องเจอสมบัติ มาต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่นอน เออฉี่ก็ไม่ฉี่ในนี้ อัปเดตช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห